สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นปหวันนี้เราจะมาเรียนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกันนะคะเนี่ยหน่วยที่หนึ่งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิน่นสืบค้นอ่ะดูดิการสืบค้นคว้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นยังไงทําให้เรารู้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆของท้องถิ่นมีหลายประเภท หลักฐานประเภทโบราณวัตถุโบราณสถานเห็นไหมดูซิมีอะไรบ้างโบราณวัตถุก็คือเครื่องปะดินเผาโบราณสถานคือวัดเก่าเจดีย์ที่เก่าหลักฐานประเภทเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจําวันก็จะมีอะไรเครื่องมือจับสักน้ําดูตามภาพนะคะกระต่ายขูดมะพร้าวพัดลมเครื่องโม่เครื่องบดยาเครื่องเล่นแผ่นเสียง เห็นไ,ไหมเน,นี่ยนี้นี่อันนี้คือรูปถ่ายนะคะรูปถ่ายบ้านเรือสมัยอดีตจะเป็นยังไงดูซิเหมือนกับสมัยเราไหมหลักฐานที่เป็นสถานที่คือวันสําคัญในท้องถิน่นอนุสาวรีย์บุคคลสําคัญสถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์สําคัญในท้องถิน่นอาคารที่อยู่อาศัยที่ทําให้เห็นถึงเรื่องราวสําคัญในท้องถิ่นนะคะดูอย่างตัวภาพดิคะวัดไผ่ล้อมจังหวัดแพร่ หลักฐานที่เป็นอักษรก็จะเป็นพวกหนังสือบันทึกจํานวนประชากรในช่วงปีต่างๆหนังสือพิมพ์ประจําท้องถิ่นหนังสือประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นแะเรื่องเล่าตำนานดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยตำนานอะไรมั่งเนี่ยดูซิอ่า ในความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่นความจริงเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงความจริงกับข้อเท็จจริงนะคะตัวอย่างที่หนึ่งคือศิราจารืกสุโขทัย ตัวอ,อ,อย่างที่สองคือแต่ในศิลาจารึกสมัยสุขโขทัยไม่ได้มีการกล่าวถึงประเพณีรอยกะทงอันนี้อะไรในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์สมัยสุขโขทัยได้กล่าวว่าสุขโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกแต่ในศิลาจารึกสมัยสุขโขทัยไม่มีการจารึกว่าสุขโขทัยมีการ ปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะดังนั้นรูปแบบการปกครองแบบนี้จึงเป็นการตีความจากข้อมูลในจารึกและเผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับกันในที่สุดคุณครูขอจบการน,นำเสนอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเด็ก